เราโตมากับคำว่า สู้เข้าไว้ อดทนหน่อย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่แปลกนะ ไม่มีใครเคยสอนเลยว่า ถ้ามันไม่ผ่านไป เราควรทำยังไง สังคมเก่งมากเรื่องสอนให้สู้ แต่ไม่เคยสอนให้พัก ตั้งแต่เด็กเราถูกปลูกฝังว่า คนเก่ง เท่ากับคนอดทน คนดี เท่ากับคนไม่บ่น คนสู้ เท่ากับคนที่ไม่หยุด เหนื่อยก็ต้องทน ทนไปเดี๋ยวก็ชิน คนอื่นเขายังลำบากกว่าเรา คำพวกนี้มันไม่ได้ผิดนะ แต่มันถูกใช้บ่อยจนเราลืมถามตัวเองว่า แล้วตัวเราล่ะ ไหวกับสิ่งที่เจออยู่หรือเปล่า แล้วการพักทำไมถึงดูเหมือนเป็นเรื่องผิด แปลกมาก แค่หยุดเฉยๆยังรู้สึกผิด หยุดพักก็กลายเป็นคนขี้เกียจ พักนานก็กลายเป็นคนไม่สู้ ทั้งที่ความจริง ร่างกายกับใจ มันกำลังส่งสัญญาณว่า กูไม่ไหวแล้วนะ แต่เราทุกคนก็ยังคงต้องเดินหน้ากันต่อไป คนจำนวนมากมายไม่ได้ถอยเพราะขี้เกียจ แต่ถอยเพราะสู้มานานเกินไป บางคนทำงานทุกวัน แต่ไม่ได้รู้สึกว่ามีชีวิตที่อิสระ แค่รอวันหยุด แล้วก็วนกลับไปสู้ใหม่ กลายเป็นมนุษย์เครื่องจักร ไม่ใช่เพราะไม่อยากสู้ แต่เพราะถ้าฝืนต่อ มันอาจพังทั้งจิตใจ ทั้งร่างกาย แต่เชื่อว่าทุกๆ คนยังมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มีแรงก้าวเดินต่อไปคือจุดหมายหรือเป้าหมาย ไม่ว่าจะทำเพื่อครอบครัว คนที่รัก ความหวัง และความฝัน สิ่งเหล่านี้ช่วยให้มีแรงผลักดัน และช่วยลบความเหนื่อยล้าและท้อแท้ภายในใจได้เป็นอย่างดี แต่สำหรับบางคนอาจจะพบเจอความพังทลาย และเป้าหมายอาจหายไป อยากให้ลองมองหาเป้าหมายใหม่ หรือลองทำในสิ่งที่ยังไม่เคยได้ทำ คุณอาจจะพบเป้าหมายหรือสิ่งดีๆ ในชีวิต ที่ช่วยให้มีพลังใจได้กลับมาก้าวเดินได้อีกครั้ง ขอบคุณที่รับฟังคำพูดโง่ๆของผม และหวังว่าพวกเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน สวัสดีครับ